ไม่หรอกครับผมว่าผมผมผมเข้าใจพี่วีระนะครับพี่วีระก็มีเป้าหมายเดียวกับคนไทยทั้งประเทศในเชิงเป้าหมายนะครับเพียงแต่ว่าพี่วีระมีประวัติศาสตร์ที่อาจจะขมขื่นหน่อยเพราะว่าพี่วีระโดนจับในพื้นที่บริเวณประเทศไทยบริเวณบ้านหนองจานแห่งนี้ดังนั้นพี่วีระก็อาจจะแสดงตัวเพื่อยืนยันสิทธิ์ของตัวเองที่เคยถูกกระทำมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ผมว่าเป้าหมายเหมือนกันกันทั้งประเทศแหละครับทั้งพี่วีระและคปทคือการทวงคืนพื้นที่บ้านหนองจานให้ได้
สำหรับข้อตกลงในครั้งนี้ค่ะ หลายฝ่ายก็มองว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยน่าจะไม่สามารถละเมิดได้แล้วเพราะครั้งนี้มีประเทศที่สามตัวพี่ตั้มมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจา <laughs> ก็มาก่อนหน้านี้หลายครั้งมากนะครับเราก็สังเกตเห็นว่าพอเจรจาที่มาเลเซียที่มีประเทศที่สามมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนเนี่ยคุณอันวาอิบราฮิมเป็น เป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงเมื่อครั้งแรกนะครับบอกว่าไม่มีการวางทุ่นระเบิด แต่ก็ยังมีการวางทุ่นระเบิดบริเวณกองทัพภาคที่สองอยู่ดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีตัวกลางขนาดไหน ในความขัดแย้งระหว่างประเทศหลายประเทศเกิดขึ้นเนี่ยมีตัวกลางทั้งสิ้นนะครับแต่ก็เกิดการเจรจาหยุดยิงแล้วก็กลับมายิงกันใหม่นะครับเพราะว่าการเจรจาไม่เป็นผลเพราะไม่มีการเคารพมติการเจรจา
มองท่าทีของรัฐบาลตอนนี้ยังไงคะหลังจากที่ไปประชุมอาเซียน summit มาแล้ว
ผมว่ารัฐบาลเร่งเกินไป นะครับไทยยังมีคำถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างน้อยบ้านหนองจานหรือแม้แต่ปราสาทตาควายที่วันนี้คนพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ก็ประกาศรวมตัวกันในการที่จะไปทวงคืนปราสาทตาควายนะครับดังนั้นเนี่ยสองพื้นที่แห่งนี้อย่างน้อยยังเป็นคำถามที่ว่าทำไมเราไม่เจรจาหรือเราไม่เร่งในการที่จะขอคืนพื้นที่ให้ได้ซะก่อนก่อนเจรจาหยุดยิง
สำหรับในส่วนของท่าทีนายกรัฐมนตรีค่ะอย่างล่าสุดก็ได้มีการออกมาขออภัยจากกรณีการสื่อสารที่ผิดพลาดในเรื่องของไทยรุกพื้นที่เนี่ยในส่วนของเราเนี่ยมองว่าหลังจากนี้ในส่วนของนายกเนี่ยจะต้องแบบ ต้องระวังหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่า พูดภาษาชาวบ้านคือโดนด่าแบบเยอะ
คือผมว่านี่แหละฮะเป็นเป็นบทเรียนที่นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอนุทิน นะครับได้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 ต้องศึกษาเพราะว่าการไปพูดใดๆก่อนหรือการกระทำใดๆก่อนนี่อาจจะทำให้ฝ่ายปฏิบัติเขาอึดอัดใจ นะครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยรอรับนโยบายก่อนหน้านี้คุณอนุทินมีท่าทีแข็งกร้าวประกาศโดยโดยทันทีหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะไม่เสียดินแดนแม้แต่เซนติเมตรเดียวแต่วันนี้มาพูดลักษณะแบบนี้ นะครับมันเหมือนทำลายน้ำใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติและทำลายน้ำใจคนไทยดังนั้นคุณอนุทินต้องต้องต้องสรุปบทเรียนเรื่องนี้เพราะวันนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ การพูดใดๆมันเป็นนโยบายระหว่างประเทศแล้วคุณอนุทินก็เป็นนายกที่เดินทางไปเจรจาและไปลงนามสันติภาพด้วยการพูดหลังจากเจรจาสันติภาพเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่กัมพูชาสามารถหยิบไปอธิบายหรือไปขยายต่อได้ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เสียแค่คุณอนุทินต่อไม่ต่อไปมันจะเสียในภาพลักษณ์ประเทศไทยด้วย
เราเชื่อมั่นในเรื่องของการดำเนินงานของรัฐบาลหลังจากนี้ต่อไปไหมคะเพราะว่าหลายคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันจะกลายเป็นมวยต้มล้มคนดูไหมท่าทีที่แข็งก้าวตั้งแต่ก่อนที่จะมารับตำแหน่งกับท่าทีภายหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งแล้วมันอาจจะ
เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่คปทตอนนี้คณะรวมพลังแผ่นดินนะครับที่มีองค์ประกอบหลายองค์กรร่วมรวมทั้งพี่วิระเขาก็อยู่ในคณะรวมพลังแผ่นดิน กำลังหารือกันเรื่องนี้อย่างอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็หวังว่ารัฐบาลใหม่คุณอนุทินเนี่ยก่อนหน้านี้มีท่าทีที่ประกาศชัดเจนว่าเรื่องแผ่นดินจะไม่ยอมเสียแต่วันนี้เหมือนจะเป็นมวยล้มต้มคนดูถ้าหลังจากนี้ยังมีลักษณะ ที่เราไม่เชื่อใจคือหลังจากวันที่สิบเจ็ดที่ที่จะมีการปลุกปักหมุดกันเนี่ยแล้วทำให้เราไม่เชื่อใจก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ของคณะรวมพลังแผ่นดินได้
แสดงว่าจะมีการนัดชุมนุมเกิด
ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะเกิดขึ้น
มีโอกาสที่จะนอกสถานที่ไหมคะ
ก็ก็มีโอกาสครับมีโอกาส
ตอนนี้มีกระแสข่าวว่ากัมพูชาเขาก็พยายามที่จะกดดันไทยให้เร่งเปิดด่านอย่างเงี้ยครับ ถ้าเร็วๆนี้มีการเปิดด่านทางคณะเองจะมีการทำอะไร
เรายังยืนยันนะตอนนี้นะครับร่วมกันว่าเราไม่เห็นด้วยในการเปิดด่านตอนนี้เราต้องมีสภาพบังคับที่ที่ทำให้กัมพูชาได้ยอมรับมากกว่านี้ไม่ใช่เขาถอนอาวุธไม่กี่ไม่กี่คันรถไม่กี่อะไรแล้วไทยรีบเปิดด่านเพื่อเพื่อรองรับการการทางเศรษฐกิจแค่นั้นแต่ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้กัมพูชารู้สึกผ่อนคลายแล้วเขาจะกลับมาเสริมกำลังอาวุธโดยที่ไทยไม่ไม่ทันระวังตัวก็ได้